ดวงการงานของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์ กดดันค่อนข้างหนัก มีเกณฑ์ใช้เงินลงทุนสูง ต้องใช้ความรอบคอบในการควบคุมดูแลและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เสมอ แต่จะผ่านไปได้ด้วยความมานะพยายามและอดทน เนื้อหาของงานส่วนมากจะมีอุปสรรคให้แก้ไขอย่างปัจจุบันทันด่วน ต้องรับผิดชอบงานที่เสี่ยงอันตราย และมีความผิดพลาดค่อนข้างสูง ต้องดูแลอยู่ตลอดเวลา จึงต้องต่อสู้ฝ่าฟันและทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะปัญหานั้นๆ จนกว่าจะบรรลุผลสำเร็จ ส่วนใหญ่เป็นคนมีอำนาจและบารมีต่อผู้พบเห็น มีความเป็นผู้นำ มีความสามารถพิเศษ เฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบดีเลิศ สามารถเรียนรู้และแก้ไขปัญหาได้อย่างลึกซึ้ง บางท่านมีอุปสรรคปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในในทันท่วงที ปวดหัวและวุ่นวายกับงาน มีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการลาออกการถูกเลิกจ้าง ธุรกิจส่วนตัวใช้เงินลงทุนสูง ระวังการถูกโกง หรือประสบปัญหา ต้องใช้ความอดทนและเวลาเพื่อให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้ อาชีพที่ต้องใช้แรงกายแรงใจเพื่อเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยการใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวสูง เช่น ทหาร ตำรวจ นักกฎหมาย นักการเมือง รวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือ หรือเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์กลไก ยวดยานพาหนะ เช่น วิศวกร อู่ซ่อมรถยนต์ เป็นต้น ควรหลีกเลี่ยงงานที่ผิดกฎหมาย และอบายมุขต่างๆ อาจถลำลึกและส่งผลเสียร้ายแรงได้ บางท่านกำลังมีปัญหาและอุปสรรคที่ต้องแก้ไข ต้องใช้ความพยายามเพื่อต่อสู้เอาชนะตามเป้าหมายและความสำเร็จที่วางไว้ ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ ดวงการเงินท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์ หาเงินง่าย มีรายได้หลายทาง ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินมากนัก ชอบใช้จ่ายกับการซื้อข้าวของสวยงามและความสุขส่วนตัว ขี้สงสารชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้านการเงินอยู่เสมอ ใจบุญสุนทาน เก็บเงินยาก ควรซื้อเป็นทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์แทนการเก็บเงิน จะมีฐานะมั่นคงขึ้น มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการจัดเลี้ยงเฉลิมฉลอง ความสำเร็จ หรือเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง งานมงคลต่างๆ มีเงินหมุนเวียนค่อนข้างมาก ใช้เงินเก่ง ใจกว้าง มีเมตตาและชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่ด้อยกว่า ผลบุญที่ได้ช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้น จะส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพียงขอให้รู้จักการช่วยที่พอเหมาะพอดี ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน การเงินหมุนเวียนคล่องตัวสูง รู้จักคุณค่าของเงิน มีโชคลาภทางด้านทรัพย์สินเงินทอง มีความมุมานะหาเงิน มีช่องทางในการทำมาหากินอยู่ตลอดเวลา มีโอกาสประสบความสำเร็จดี ดวงความรักของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์ ความแตกต่างกันอย่างมากไม่อาจลงเอยกันได้ ความผิดหวังเสียใจ การเลิกลาหย่าร้าง การตีตัวออกห่างหรือการตีจาก วัยรุ่นมีเสน่ห์มีคนรักมากมาย แต่ไม่ค่อยสมหวังลงเอย ปัญหาคือความไว้เนื้อเชื่อใจ และความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ผ่านวัยทำงานไปแล้วจะได้คู่ครองที่ดี มีโชคเรื่องคู่ครอง หาคนที่เหมาะสมคู่ควรได้ยาก ในช่วงนี้ ความเหมาะสมเกี่ยวกับทางฐานะและทางสังคม มีความแตกต่างกันมาก ไม่ทัดเทียมกัน มีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่ตลอดเวลา คนที่มีศีลมีธรรม จะส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม ดวงสุขภาพของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์ เกี่ยวกับกระดูกสันหลัง ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ความดันไมเกรน และอาการทางประสาท หัวใจไขมันอุดตันในเส้นเลือด นิ่วในถุงน้ำดี เบาหวาน ระมัดระวังเกี่ยวกับสะโพกถึงส่วนขา ข้อและเส้นเอ็นเสื่อม จากการเดินทางหรือการทำงาน ที่ต้องยืนหรือเดินเป็นระยะเวลานานๆ ขอขอบคุณชาววันพฤหัสบดีที่รับชมรับฟัง ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีลาภมีความสุขตลอดเดือนกุมภาพันธ์ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ